ในปัจจุบันนี้เราทั้งหลายกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตโรค ที่เรียกว่า โรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่มุ่งทำลายปอดและระบบทางเดินหายใจ โรคชนิดนี้กำลังระบาดหนักหลายประเทศกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตนี้ หลายคนก็พึ่งพาการฉีดวัคซีน และรับประทานยาปฏิชีวนะเคมีต่างๆเพื่อป้องกันหรือรักษาโรคชนิดนี้ แต่ในขณะเดียวกันท่ามกลางวิกฤตของโรครายนี้เราคงจะได้ยินได้ฟังผ่านหูผ่านตามาบ้างว่า สมุนไพรไทยบางชนิดสามารถยับยั้งป้องกัน แม้กระทั่งสามารถรักษาโรครายนี้ได้ ซึ่งมันไม่น่าเชื่อเลยว่า สมุนไพรที่รักษาอาการของโรคได้เป็นสมุนไพรใกล้ตัวและเราก็ใช้มันในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว ปลูกง่ายหาซื้อง่าย บางครั้งเราก็อาจจะพบมันอยู่ตามรั้วบ้านในสวนข้างถนน หรือสนามหญ้า เรามาดูกันนะครับว่าสมุนไพรที่ว่ามีอะไรกันบ้าง ตะไคร้ ตะไคร้เป็นพืชล้มลุก ในตระกูลวงหญ้ามีความสูง สี่ถึงหก ฟุตใบยาวเรียว ปลายใบมีขนหนาม ลำต้นรวมเป็นกอ มีกลิ่นหอม ดอกเป็นช่อยาวมีดอกเล็กฝอย ตะไคร้เป็นพืชที่สามารถนำใบและส่วนลำต้นมาประกอบอาหารได้เช่น ส่วนผสมของเครื่องแกงบางอย่าง ทำยำ ลาบ ต้ม หรือเครื่องดื่ม ตะไคร้มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวสามารถทำให้เรารู้สึกเกิดความอยากอาหารได้ ตะไคร้มีสรรพคุณทางยาแก้ลมในลำไส้ขับประจำเดือนขับเบาแก้นิ่ว แก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อในต้นและใบของตะไคร้มีน้ำมันหอมระเหย ที่ช่วยลดอาการหวัดคัดจมูกได้ กระเทียม กระเทียมเป็นพืชสมุนไพรไทยและเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่ง อาหารเกือบทุกชนิดมักจะมีกระเทียมเป็นส่วนผสม กระเทียมเป็นไม้ล้มลุก จัดอยู่ในวงพลับพลึงมีมีกลิ่นแรง มีหัวใต้ดิน หัวมีแผ่นเยื่อสีขาวหรือม่วงอมชมพูห่อหุ้ม เนื้อกระเทียมมีสีขาวโคนแผ่เป็นแผ่นหุ้มรอบใบอ่อน ปลายใบมีสีเขียวและจะค่อยจางลงเมื่อใกล้ถึงจะโคน ช่อดอกมีลักษณะคล้ายซี่ร่ม มีสีขาว กระเทียมมีสรรพคุณทางยา ช่วยบำรุงผิวหนังให้มีสุขภาพดี ป้องกันการเกิดมะเร็ง แก้วิงเวียน ปวดหัว หูอื้อ ช่วยรักษาโรคความดันและโรคหัวใจ บรรเทาอาการไอ น้ำมูกไหล หวัด คัดจมูก และโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ และโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร หอมแดง หอมแดงเป็นพืชท้องถิ่น ใช้กันแพร่หลายในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นพืชที่มีลำต้นสั้นและฝังอยู่ใต้ดิน สูงประมาณ สามสิบ เซนติเมตร กาบใบพองออกเพื่อสะสมอาหาร ดอกมีลักษณะเป็นช่อคล้ายร่ม ดอกมีสีขาวอมม่วง หอมแดงมักเป็นส่วนประกอบของแกงเผ็ด ยำ และซุป รวมถึงการรับประทานสดๆ กลิ่นมีลักษณะหอมฉุน หอมแดงมีสรรพคุณ ช่วยขับลม แก้ท้องอืด ช่วยย่อย ช่วยเจริญอาหาร แก้อาการอักเสบ ขับพยาธิ แก้หวัดคัดจมูก และขับลมในระบบทางเดินอาหาร แก้โรคความดันโลหิตสูง และลดไข้ ข่า ข่าเป็นพืชล้มลุก สูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เหง้ามีข้อและเป็นปล้องชัดเจน เนื้อในมีสีเหลืองและมีกลิ่นเฉพาะ ใบเดี่ยว เรียงสลับรูปใบหอก ออกดอกที่ยอด มีลักษณะเป็นช่อ กลีบดอกมีสีขาว ข่าเป็นพืชที่นำมาใช้ประโยชน์ทางด้านอาหาร เช่น ต้ม แกง น้ำพริก และรับประทานสดๆ ข่ามีสรรพคุณแก้ปวดท้อง จุกเสียด แน่นท้อง ดอกใช้ทาแก้กลากเกลื้อน ผลช่วยย่อยอาหาร แก้คลื่นเหียน ทาแก้ปวดเมื่อย เป็นตะคริว ใบมีรสเผ็ดร้อน แก้พยาธิ ลดอาการบีบตัวของลำไส้ น้ำมันหอมระเหยจากข่า รักษาโรคระบบทางเดินหายใจได้ มะกรูด มะกรูดเป็นพืชในตระกูลส้ม มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นิยมใช้ใบและผลเป็นส่วนหนึ่งของอาหาร มะกรูดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ลำต้นและกิ่งมีหนามยาวเล็กน้อย ใบมีลักษณะคล้ายใบไม้สองใบต่อกัน มีสีเขียวแก่ ผิวใบเรียบ เกลี้ยง ค่อนข้างหนา มีกลิ่นหอมมากเพราะมีต่อมน้ำมันอยู่ ดอกออกเป็นกระจุก สามถึงห้า ดอก กลีบดอกมีสีขาว ผลมีสีเขียวเข้มคล้ายมะนาว แต่มีผิวขรุขระ ขั้วหัวท้ายของผลเป็นกระจุก ผลมีต่อมน้ำมันมากกระจายอยู่ทั่วผิว ผลมะกรูดมีรสเปรี้ยว มะกรูดมีสรรพคุณเป็นยาบำรุงหัวใจ ขับลมในลำไส้ แก้แน่นท้อง จุกเสียด กระทุ้งพิษ แก้ฝีภายใน และแก้เสมหะเป็นพิษ ช่วยบำรุงผมให้เงางาม แก้ผมร่วง กลิ่นของใบและผิวของมะกรูดช่วยระงับกลิ่น ดับกลิ่น รวมถึงไล่แมลงบางชนิด สมุนไพรที่ใช้ต้มเพื่อสูดกลิ่น บรรเทาอาการโรคโควิด สิบเก้า ตามหลักยาโอสถเบญจศาสตร์น้อย ใบมะกรูด ผิวมะกรูด หนึ่งกำมือ กระเทียมทุบพอแตก ห้าถึงแปด กลีบ หอมแดง ทุบพอแตก สิบหัว ง่าวข่าทุบพอแตก ห้าง่าว ตะไคร้ทุบพอแตก สิบต้น น้ำเปล่า สองลิตร วิธีทำ ต้มน้ำให้เดือด ใส่ทุกอย่างลงไป ใช้ไฟปานกลาง เคี่ยวให้เดือด ปิดฝาให้สนิท หลังจากนั้นใช้ผ้าคลุมศีรษะและหม้อยา แง้มฝาเล็กน้อย ให้ไอน้ำพุ่งออกจากหม้อ อย่าเปิดฝาเยอะ เพราะไอน้ำที่พุ่งออกมาจะร้อนมาก และอาจจะเป็นอันตรายได้ จากนั้นสูดลมหายใจ เอาไอน้ำเข้าไปให้ได้เยอะที่สุด แล้วค่อยๆผ่อนออก ลมหายใจออกช้าๆ ทำให้ได้ครั้งละ ห้าถึงสิบ นาที วันละ สามถึงห้า ครั้ง น้ำที่ต้มสามารถใช้ดื่มตอนอุ่นๆ หรือนำไปประกอบอาหารได้ เช่น ต้มยำ ต้มแซ่บ จะช่วยให้ได้ผลดียิ่งขึ้นไป สมุนไพรพื้นบ้าน หาง่าย ใช้ง่าย อยู่ใกล้ตัว สร้างภูมิคุ้มกันและรักษาโรคได้ สวัสดีครับ